ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดาร์วิน นูนเญซสากเข้าสิง หลุยส์ ดิอาซใจเกินร้อย 5ประเด็นลิเวอร์พูลไล่ตีเจ้าลูตัน สาวกเดอะคอปเกือบช็อกกันโดยทั่วหน้าเมื่อยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกไปไล่ตีเสมอทีมรองบอลอย่างลูตันในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเคนิเวิร์ธโรดด้วยสกอร์ 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน โดยทาฮิตชองตัวสำรองของเจ้าบ้านทำแสบเช็คบินได้ก่อนในนาทีที่ 80 แต่หงแดงมาได้ตัวสำรองเช่นกันอย่างหลุยส์ ดิอาซโขกตีเสมอในนาทีที่ 95 พาทีมรอดพ้นจากการขายหน้าได้แบบเหลือเชื่อในวันที่ปีกทีมชาติโคลอมเบียมีสภาพจิตใจไม่สู้ดี เนื่องจากคุณพ่อของเขายังไม่รับการปล่อยตัวอย่างที่กลุ่มก่อการร้ายให้สัญญา 1. ลูตันส่งจอมเก๋าประเดิมสนาม ลูตันตัดสินใจใช้งานแอนดรอส ทาวเซนที่เซ็นสัญญาระยะสั้นกับสโมสรประเดิมสนามเป็นตัวจริงเกมลีกนัดแรกเจองานช้างรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล นอกจากทาวเซนที่ลงเล่นก่อนหน้าเจคอบบราวน์ที่หล่นไปนั่งเป็นตัวสำรองแล้วเจ้าบ้านใช้ทีมชุดเดิมที่บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 3-1 ลงเล่นเป็นตัวจริงครบครัน 2. หงจับโกเมสยืนแบ็กซ้ายดิอาซนั่งสำรองลิเวอร์พูลวางหมากให้โจโกเมสทำหน้าที่แบ็กซ้ายซึ่งเป็นนัดแรกของเขาที่ลงเล่นตำแหน่งนี้นับตั้งแต่เกมบุกชนะเบอร์ลี่ในเดือนมกราคม 2018 แม้ทีมเยือนจะมีคอสตาซิมิคาสอยู่ในโผโดยสตาร์ทีมชาติกรีซถูกจับนั่งข้างสนามนอกนั้นล้วนเป็นโผที่ดีที่สุดของทีม นอกจากนี้หลุยส์ ดิอาซมีชื่อติดทีมมาด้วยโดยเป็นตัวสำรองแม้คุณพ่อของเขาที่ถูกลักพาตัวจะยังไม่ถูกกลุ่มก่อการร้ายปล่อยเป็นอิสระอย่างที่ให้สัญญากับรัฐบาลโคลอมเบียก็ตาม รวมแล้วหงแดงปรับทัพ1ตำแหน่งเช่นกันจากนัดเปิดบ้านทุบฟอเรสต์ 3-0 โดยโกเมสได้ลงเล่นแทนซิมิคาสขณะที่เคอร์ติสโจนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากเจ็บระหว่างซ้อมเมื่อวันศุกร์ 3. นูนเยสคืนฟอร์มทื่อหลายเกมหลังดาร์วิน นูนเญซเริ่มรับการยกย่องถึงผลงานของเขากับลิเวอร์พูลซึ่งมีสัญญาณที่ดีขึ้นเป็นลำดับ อย่างไรก็ดีเกมในช่วง 45 นาทีแรกที่เคนิเวิร์ธโรดน่าจะมีดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายเดียวที่เป็นไฮไลท์เนื่องจากเขามีโอกาสสับไก่มากที่สุดแต่ไม่วายใช้โอกาสเปลืองอีกตามเคย นอกจากจะยิงบอลชนกรอบประตู2หนซึ่งมากกว่านักเตะทุกรายในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้รวม4ครั้งแล้วนูนเยสยังได้ซองยิงรวมทั้งสิ้น6ครั้งซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดของเขาใน1เกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยแต่ไม่อาจฉีกตาข่ายฝ่ายตรงข้ามได้ สำหรับลูตันพวกเขามีผลงานเลวร้ายเช่นกัน เนื่องจากเป็นเกมที่ 10 จาก 11 นัดหลังจบครึ่งแรกที่เดอะแฮตเตอร์คลำเป้าไม่ได้ ซึ่งแย่กว่าทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ครบ 45 นาทีแรกลิเวอร์พูลได้ครองบอลมากกว่าในสัดส่วน 74-26% และได้ยิง 11 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้ง ขณะที่เจ้าบ้านได้ยิง 4 ครั้งเข้ากรอบ 1 ครั้ง 4. ดิอาซปั๊มหัวใจหงส์สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลเอาตัวรอดกลับเมอร์ซี่ไซด์ไปได้อย่างหวุดหวิดในช่วงทดเวลา โดยมีดิอาซเป็นฮีโร่โขกตีเสมอแบ่งแต้มไปจากทีมน้องใหม่จนได้ แต่ก่อนจะโล่งอกเรดแมชชีนเสียหายจากจังหวะโดนเจ้าบ้านโต้กลับ และเป็นช่องที่ปรีเข้าฮอตพาทีมนำหน้า 1-0 ซึ่งหากเกมจบลงด้วยสกอร์นี้ก็เท่ากับว่าอดีตดาวเตะทีมแมนเต็ดยัดเยียดความปราชัยให้ทีมจากแอนฟิลด์ได้สำเร็จ สำหรับผลงานของชองนอกจากจะเป็นประตูแรกสุดของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกแล้ว อิซากาบอเร่ก็แอสซิสต์เป็นลูกแรกในเกมพรีเมียร์ลีกของเขาเช่นกัน แต่มันไม่ดีพอที่จะทำให้ทีมได้รับชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องจักรสีแดงขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วว่า พร้อมสอยตะข่ายทุกนาที หากเสียงนกหวีดสุดท้ายยังไม่ดังขึ้น และดิอาซแสดงให้นูนเยสได้เห็นว่าการใช้โอกาสไม่เปลือง คือคุณสมบัติที่สำคัญของนักเตะตัวรุก แม้ดาวเตะลาตินจะอยู่ในช่วงกินไม่ได้นอนไม่หลับก็ตาม พร้อมกันนี้มีการยืนยันว่าหงแดงสามารถกระซวกประตูเจ้าบ้านจนได้ จากโอกาสหนสุดท้ายของเกมที่ 24 ครั้งในนาทีที่ 94.4 ซึ่งเป็นประตูตีเสมอในเกมพรีเมียร์ลีกของพวกเขาที่รอเวลานานที่สุด รองจากประตูของดิวัคโอริกี้ในเกมบู๊กับเวสต์บรอมวิชเดือนธันวาคม 2015 ที่ 95 นาที 24 วินาที สรุปแล้วแม้จะเป็นเกมที่เล่นได้ไม่น่าประทับใจ แต่ลิเวอร์พูลสามารถเอาตัวรอดจากความปราชัยไปได้จากสถิติครองบอลมากกว่าที่ 74.26% และยิงได้มากถึง 24 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้ง ขณะที่ลูตันได้ยิงเพิ่มขึ้นเป็น 8 ครั้งและเข้ากรอบมากถึง 5 ครั้ง ซึ่งเป็นผลงานที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดของทีมเจ้าบ้าน กระนั้นก็ดีนัดต่อไปเดอะแฮตเตอร์ต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ในวันเสาร์หน้า และน่าสนใจว่าพวกเขาจะสร้างความหนักใจให้กับปีศาจแดงได้เหมือนเกมต้อนรับหงแดงหรือเปล่า 5 น้องใหม่ของแสลงหงแดง จนถึงวันนี้แล้วลิเวอร์พูลยังมีประวัติไม่สู้ดีกับทีมน้องใหม่ไม่เลิก อีกทั้งพวกเขาไม่อาจบุกไปเก็บ 3 แต้มจากลูตันในเกมลีกเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกันแล้ว นับตั้งแต่พวกเขาคว้าชัยได้ 1-0 ในเกมเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 1987 รวม 11 นัดหลังสุดในทุกรายการลิเวอร์พูลบุกชนะลูตันแค่ 2 ครั้งเท่านั้น และเสมอ 5 แพ้ 4 และที่สำคัญหงแดงไม่ถูกโฉลกกับทีมน้องใหม่เอาซะเลย โดยซีซั่นก่อนในเกมบุกไปเยือน 3 เฟรชชี่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่อาจคว้าชัยได้เช่นกัน จากผลลัพธ์ดังนี้ ฟูแล่ม 2 ลิเวอร์พูล 2 ฟอเรสต์ 1 ลิเวอร์พูล 0 บอร์นมัธ 1 ลิเวอร์พูล 0 ดิอาซสวมหัวใจเพชรกู้ชีพ นูนเยสสร้างคอนเทนต์ ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเสมอลูตัน ลิเวอร์พูลรอดตายอย่างหวุดหวิดหลังได้ประตูสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในแมตช์เสมอลูตันทาวน์ 1-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยแมตช์นี้หงส์แดงพับสนามบุกใส่เจ้าบ้านแทบตลอดทั้งเกม แต่โดนทีเด็ดลูตันสวนกลับจนเสียประตู เดชบุญที่หลุยส์ ดิอาซสวมหัวใจเพชรลงสนามช่วยกอบกู้วิกฤตให้กับทีมได้อย่างเหลือเชื่อ จบเกมแบ่งแต้มกันไปสุดยอด และทำให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ขยับแซงอาร์เซนอลขึ้นไปรั้งอันดับ 3 มี 24 คะแนน รายชื่อ 11 ตัวจริงอลิสซอน เบเกอร์ 6 คะแนน มีจังหวะผ่านบอลจากด้านหลังหลายครั้งเปิดบอลยาวได้ดี ออกมาชกบอลได้แม่นยำ ป้องกันการยิงของคาร์ตันมอริสในครึ่งหลัง ส่วนจังหวะเสียประตูยากเกินจะเซฟได้ เทนอเล็กซานเดอร์โน 6 คะแนน ผ่านบอลสั้นและยาวทำได้ดี มีจังหวะส่งให้นูนเยสทะลุเข้าไปซัดชนคาน พยายามเติมแต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ส่วนเกมรับยังคงมีปัญหา อิบราฮิมาโกนาเต้ 7 คะแนน เกมรับได้แข็งแกร่งพยายามขึ้นไปช่วยเกมรุก มีจังหวะส่งให้ซาลาห์เกือบทำประตูได้ ส่วนประตูตีเสมอส่วนหนึ่งมาจากความขยันของเขาในการแย่งบอลก่อนที่ดิอาซจะทำประตูได้ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ 7 คะแนน เริ่มกลับเป็นฟาน ไดค์คนเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ เล่นด้วยความนิ่งและแข็งแกร่งในลูกโด่งและบนพื้น จังหวะเคลียร์บอลแม่นยำ โจโกเมส 6 คะแนน ลงมาทำหน้าที่แบ็กซ้ายจำเป็น ช่วงต้นเกมทำได้ดีแต่เกมรุกไม่ได้ช่วยอะไรทีมมากนัก ขณะที่ครึ่งหลังผลงาน drop ลง สุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกไป อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ 5 คะแนน จังหวะการเล่นช้าเสียบอลง่าย จับบอลลั่นหลายครั้ง ผ่านบอลผิดพลาดบ่อย เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ไม่น่าจดจำ โดมินิค โซบอสไล 5.5 คะแนน เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน มีหลายครั้งพยายามยิงไกลแต่ไร้ประสิทธิภาพ ครองบอลไม่ดีไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้เลย ไรอัน กาเฟนเบิร์ก 7 คะแนน เป็นมิดฟิลด์คนเดียวที่เล่นได้โดดเด่น มีหลายจังหวะที่กระชากลากเลื้อยปั่นป่วนในรับลูตัน สร้างโอกาสให้ทีมพอสมควร มีจังหวะยิงแต่ติดเซฟโทมัส คามินสกี้ ดิโอโก้ โชต้า 5.5 คะแนน หลุดเข้าไปยิงระยะ 6 หลาแต่ติดเซฟคามินสกี้ พยายามเชื่อมเกมรุกกับนูนเยสแต่ทำไม่ค่อยดี จุดเด่นคือวิ่งหาพื้นที่ว่างและยังลงมาช่วยเกมรับด้วย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 5 คะแนน ทำผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน จังหวะจับบอลก็ไม่ดี ผ่านบอลไม่แม่น เลี้ยงบอลก็ไม่ผ่านกองหลังลูตัน แต่สร้างโอกาสให้นูนเยสได้จบสกอร์น่าเสียดายที่ไม่ได้ประตู ดาร์วิน นูนเญซ 6 คะแนน โชว์ฟอร์มได้อันตรายเหลือเกินในช่วงครึ่งแรก ยิงได้เฉียบคมแต่โดนคามินสกี้เซฟได้อย่างเหลือเชื่อ รวมทั้งตะบันไปชนคานด้วย ครึ่งหลังพลาดอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อได้บอลจากการโหม่งตั้งของบังโม แต่ดันซัดข้ามคานในระยะไม่กี่หลา ตัวสำรองที่ได้ลงสนามโคดี้ กัคโปแทนดิโก้โชต้านาทีที่ 66 5 คะแนน มีจังหวะตวัดหลังยิงประตูแต่บอลเฉียดเสาออกไป ส่วนช่วงเวลาที่เหลือแทบไม่มีบทบาทกับเกม ฮาวิเอลเลียตแทนโดมินิค โซบอสไลน์นาทีที่ 66 7 คะแนน ลงมาเติมเกมรุกได้หวือหวาทำเอาแนวรับลูตันปั่นป่วน การวิ่งทะลุทะลวงและการเชื่อมทำได้ดี ที่สำคัญยังแอสซิสต์ให้ดิอาซมงตีเสมอ คอสตาซีมีคาสแทนโจโกเมสนาทีที่ 67 5.5 คะแนน ช่วยเติมพลังในเกมรุกฝั่งซ้ายได้ดีกว่าโกเมส มีจังหวะเปิดบอลหลายครั้งแต่ไม่ค่อยแม่นยำ หลุยส์ ดิอาซแทนแรนกาเฟนเบิร์ดนาทีที่ 83 8 คะแนน สวมหัวใจสิงลงสนามเพื่อช่วยกอบกู้สถานการณ์ของทีม ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเล่นงานคู่แข่งได้ทุกครั้ง จังหวะวิ่งสอดขึ้นไปมงทำประตูถือว่าสุดยอดมากๆ ผลเสมอเหมาะสมเจอร์เก้น คล็อปป์ยันลิเวอร์พูลแย่เกินกว่าจะล้มลูตัน คล็อปป์เปิดปากกับสื่อว่า1แต้มที่ทีมบุกมาตีเสมอทีมน้องใหม่ได้ถือว่ายุติธรรมดี โดยทีมเครื่องจักรสีแดงรอดตายแบบหวุดหวิดจากลูกโขกในนาทีที่ 95 ของหลุยส์ ดิอาซตัวสำรอง หลังทาฮิตชองตัวสำรองของทีมเจ้าบ้านเช่นกัน เรียกเสียงเฮจากแฟนบอลทีมตัวเองได้ก่อนโดยการซัดประตูในนาทีที่ 80 จากเกมโต้กลับ ซึ่งหวิดหักปีกหงแดงอยู่รอมร่อ มันเป็นโมเมนต์ที่มหัศจรรย์แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ สิ่งที่สำคัญคือพ่อของเขาต้องถูกปล่อยตัว กุนซือดอยประเดิมให้สัมภาษณ์ถึงประตูตีเสมอของทีม ที่ดิอาซลุกจากข้างสนามไปโขกตุงตะข่าย มันเป็นเรื่องน่าทึ่งที่เขาต้องการมากับเราที่นี่ แน่นอนว่าเขายิงประตูสำคัญได้สำหรับตัวเขาเอง และมันเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ เขาสามารถทำแบบนี้ได้ตลอดเวลา เมื่อเขาลงสนาม เขามีส่วนร่วมกับเรื่องที่วิเศษเสมอ เรารู้ว่าเขาจะสร้างความอันตรายได้ เราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นได้นานแค่ไหน เพราะเขาได้ซ้อมกับทีมไม่มาก แต่เป็นเรื่องสำคัญที่เขามีส่วนร่วมในวันนี้ เขาทำประตูได้ แต่เราอยากได้ยินข่าวดีจากโคลอมเบีย ต้องยกเครดิตให้ลูตันเช่นกัน เรามีโอกาสของเรา แต่เราไม่นิ่งพอที่จะทำประตู เมื่อคุณตกเป็นรอง 1-0 และได้ประตูตีเสมอ มันก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีแม้เราจะไม่คิดเอาไว้ก่อนเกมว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ทั้งสองทีมสมควรได้ผลเสมอ เราเล่นโดยไม่มีการ counter-pressing ในครึ่งแรก ซึ่งผมบอกกับนักเตะไปแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าเราชนะการแย่งบอลกลับมากี่ครั้ง และมันไม่ดี ยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งไม่ง่าย มันไม่ใช่วันที่ดีของเรา ดาวินล้ำหน้า1หรือ2ครั้ง ผมคิดว่าโมน่าจะทำประตูได้เช่นกัน เรามีโอกาสมากมาย แต่โชคร้ายที่เราทำไม่สำเร็จ ดาวินมีส่วนร่วมทุกอย่าง มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างฝัน เราต้องยอมรับมัน ผมประหลาดใจที่ได้ใบเหลือง ผมสมควรได้ใบเหลืองมากมายในชีวิต แต่ใบนี้ผมไม่รู้ว่าทำไม คล็อปป์ทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ